นี่เรามาช้าไปหรือเปล่า ดูดิ อุ้ย เนี่ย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  เนี่ย
เฮ้ยอยู่ติดๆกันเลยเนาะ
ใช่
โอ้โห
ดูเป็นแถวเลยอะ ดูดิ แต่กล้องเจอกำลังขึ้นอีกสองเม็ดเนี่ยข้างๆ
โอ้
เนี่ย
สวยมาก
อุ้ย เจอแล้วเห็ดไข่สีขาว
สีขาวจะใหญ่กว่าสีเหลือง
อุ้ยสวยมาก เฮ้ย
เจอ เจอเห็ดระโงกนะคะ
ดอกจิ๋ว กระจี๊ดนึง
แล้วสีเหลืองเนี่ยมันเป็นดอกที่ดอกเล็กด้วยไง เอาเบบี <laughs> ดอกเล็กมาก อันนี้เรามาเจอเห็ดระโงกสีเหลืองนะคะ สีเหลืองดอกเล็ก นี่ โอ้โห โอ้ ว้าว
เฮ้ยสามสีดอก
นี่ถ้าตุ่มๆนี่จะไม่เจอเลยเนาะ
ใช่ ถ้าตุ้มๆจะไม่เจอเลย ขึ้นมาแล้วสามสี่ดอก เห็ดเหลืองทั้งนั้น มีอีกไหม
ไม่มีแล้วค่ะ
เจอแล้วนะครับ ตัวอะไรกินไม่รู้เนี่ย บานแล้วอ่ะ บานเกือบจะบินแล้วครับ โอ้ย ดอกงามๆครับ เป็นไข่เลย เฮ้ย
เจอ เจอเห็ดระโงกนะคะ
ดอกจิ๋ว กระจี๊ดนึง
แล้วสีเหลืองเนี่ยมันเป็นดอกที่ดอกเล็กด้วยไง เอาเบบี <laughs> ดอกเล็กมาก นี่นะคะเห็ดระโงกเหลือง
นี่
แล้วอนุเก็บไปเลยค่ะ
อ๋ออันนี้บานแล้วนะครับ อืม นี่ กำลังขึ้นเลย โอ้ยตรงตรงนี้ อ๋อ โหตรงตรงนี้เลยอะเล็กมาก อุ้ย เจอแล้วเห็ดไข่สีขาว
สีขาวจะใหญ่กว่าสีเหลือง
อุ้ยสวยมาก
อันนี้เนี่ย
เหมือนปันเลย
มันเป็นเห็ดระโงกเนี่ยเห็นไหมยังเป็นเด็กๆอยู่เนี่ยสามเม็ดเลย
เฮ้ย เออว่า
นี่คืออะไรเนี่ยอุ้ยไม่รู้เหมือนกันไม่ยุ่งไม่ยุ่ง
ไม่รู้
ยังตัวเล็กอยู่เลยเนี่ยเจอเห็ดอันเนี้ยเยอะแยะเลยแต่ว่ามันบานไปแล้วนะคะ
เห็ดแล
แล้วมันโดนฝนด้วยไงเนี่ย
เฮ้ยทำไมขึ้นไม่พร้อมกันเห็ดไข่
ใช่แล้วเมื่อกี้เธอบอกว่าเธอไปเจอมามันบานแล้วใช่ไหม
ใช่
ไปสิพาไปดูหน่อย
เดี๋ยวจะพาไปดูแล้วเนี่ย
ไม่เอาเก็บไว้ก่อน
ปล่อยไว้ก่อนนะโอเค อือหือมาดูหมู่นี้ครับ วันนี้ตั้งใจมาหาเห็ดระโงกจริงๆนะครับแล้วก็ได้เจอแต่ว่า นี่เรามาช้าไปหรือเปล่า ดูดิ อุ้ย เนี่ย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  เนี่ย
เฮ้ยอยู่ติดๆกันเลยเนาะ
ใช่
โอ้โห
ดูเป็นแถวเลยอะเนี่ย เออ
เพลงนี้ต้องเข้าแล้ว
อะไรอะ
เธอมาช้าไป
ดูดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะติดลิขสิทธิ์ร้องเยอะไม่ได้
เสียดายเลยนะครับ
โอ้ยเสียดายมากดอกใหญ่ด้วย
ดอกใหญ่ด้วย มันบานหมดแล้วเนี่ยดูดิ
เป็นกลุ่มเลยเนาะ
ทุกคนครับ ดู ใช้ไม่ได้เลย เหมือนจะใช้ได้แค่ดอกนี้ดอกเดียว เนี่ย นี่ก็เกือบจะใช้ไม่ได้ละ โอ้โหเสียดายมาก เรามาช้าไป หวังว่าต้องเจออีกนะฮะหวังว่าจะต้องเจอแบบดีๆงามๆหน่อยนะ ไปไปหาต่อครับ ทุกคนครับปันปันบอกว่าเดินมาแล้วรอบนึงแต่ไม่เจอ ดูดิ แต่กล้องเจอกำลังขึ้นอีกสองเม็ดเนี่ยข้างๆ เนี่ย
สวยมาก
เฮ้ยเป็นไข่อีกสองเม็ดเนี่ยเนี่ยเห็นเปล่า
อืมแต่ว่าปันเดินมาแล้วนะปันไม่เจอ
อืมงามมาก
<laughs>
ตั้งใจมาหาเห็ดระโงกนะครับ
โอ้ยใหญ่มาก
แต่ไม่ได้เจอเลยไม่ค่อยเจอเลยเพิ่งมาเจอ สองเม็ดนี่มันยังเด็กอยู่เราปล่อยไว้ก่อนนะครับ
อืม
อันนี้ก่อนโอ้ย ทุกคนเจออะไรขาวๆไหมครับ หลังจากถอนเสร็จเจอเจอไข่โพ เนี่ย
ไข่อนาคอนดา
อุ้ย
อนาคอนดา
กำลังปูดเลย อ๋อ ปันดีใจนะครับ
สวยมาก
โอ้
สวยมาก
ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยอ่าโอเคโอเค
เอ้ยเดี๋ยวจะขูดให้เอามือมาดิเอามือมาดิอืมเดี๋ยวจะตี
ตี อ๋อ อุ้ยมันเพิ่งขึ้นหรือไงเนี่ย
อุ้ยสวยจริงๆเลย อืมใครเขาเอามือของปลอมเลยเนาะ
อืม
อุ้ยปันเดินมาแล้วว่าแต่ปันไม่เจอ
มีอีกเปล่าอ่ะ มีโผล่อีกไหมอ่ะ
อุ้ยครึ่งกลางทางเลยนะ
โอ้ ไปหาดูต่อครับยังไม่เจอเห็ดระโงกนะครับไปเจอเห็ดด่างก่อน นี่ดอกงามๆเลย เจออีกแล้วครับ นี่ นี่ เก็บไว้ละ ข้างในครับนี่ อืม ว้าว โอ้ปันปันมาดูดิอุ้ยนั่นอีก
อู้
โอ้
เอาเก็บอันนี้ก่อนเก็บอันนี้
ปัน
กันไม้พาย
ฮะ
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยขอโทษครับขอโทษครับ ทุกคนครับโอ้โห ดอกใหญ่มากนี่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  โอ้ย
เอ้ยคนก็ผ่านไปผ่านมาหลายรอบแล้วนะเขาไม่เอาเหรอ
เออ เขาไม่เอาหรือเขาไม่เห็นหรือปะมันอยู่
เนี่ย เขาน่าจะไม่เห็น
อยู่คนละมุมกันนะ
เออไป
ไปข้างในอีกนู่นน่ะ
โอ
โอ้ยสี่ห้าดอก้เรียงกันเลยโอ้ยยาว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  ดูดินี่ยาวมานี่เลยเนี่ย
โอ้ย
อุ้ย
เฮ้ย อะไรอะแล้วคนมาหาเห็ดไปแล้วนะ
ใช่
คนมาหาหลายคนเลยนะวันเนี้ย
ดูดิ
มันก็ไปที่อื่นเลย โอ้โห
ไปดูหน้าดิใหญ่เท่าหน้าไหมล่ะ
อือหือ
ดูดิ นี่ครับนี่อีก โอ้ใหญ่มาก
ไอ้ตบตบ
อุ้ยเบาๆเบาๆ
อุ๊ยอุ๊ยขอโทษค่ะ ตัดขาไปเลย โอ้มันก็เนาะ
อืม
เสียดายเอาได้อยู่
นี่อีกนี่อีก นี่ครับมาดูตรงนี้ ดอกนี้ดอกงามมากนี่เอาตรงนี้ก่อน ใหญ่ใหญ่สวยจัด
อู้
นะใช่ไงโหมันขึ้นมาติดๆกันเลยอะ นี่นี่
ตอนนี้นะมือมือมองเห็ดใช่ปะ
แต่ตานี่มองมองดูเห็ดจุดอื่นแล้ว
แต่ตามอง ใช่เพราะเราตื่นเต้นมากเลยตอนที่เธอเรียกเราอะเธอรู้ไหมเรานึกว่าเราเราก็นึกว่าเธอเจอเห็ดละโงกหรือเปล่า
ไอ้นี่ นี่นี่ อ๋อ นี่ ถอนถอน โอ
อืม
้